สวัสดีครับ ผมนาย Natthaphon Kokaew นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ EDGE Computing นะครับ EDGE Computing นะครับ หมายถึงการประมวลผลข้อมูล ให้แสดงผลเร็วหรือใกล้เคียงความเร็วของเครือข่ายมากที่สุดนะครับผม ครับผมตัวอย่างในชีวิตจริงนะครับของ EDGE Computing นะครับ ในการขับพาหนะเคลื่อนที่อัตโนมัติ ซึ่งทำงานด้วยการเชื่อมต่อนะครับ สัญญาณแรงต่ำนะครับ และจำเป็นต้องใช้การวิเคราะห์แบบเรียลไทม์นะครับ โดยการเคลื่อนที่บนท้องถนนโดยใช้ host นะครับ จุดเชื่อมต่อของเครือข่าย ภายในยานพาหนะสามารถรวบรวมข้อมูลจากยานพาหนะคันอื่นๆนะครับ สัญญาณข้อมูล สัญญาณไฟจราจร อุปกรณ์ที่มีสัญญาณ จี พี เอส เซ็นเซอร์ป้องกันการเฉี่ยวชน ตัวควบคุมแอปพลิเคชันบนคลาวด์ รวมถึงสามารถประมวลผลวิเคราะห์ข้อมูลด้านอื่นๆด้วยนะครับผม ครับผม ความเสี่ยงด้านความปลอดภัยนะครับ จากรายงานขององค์กร แอล ดี ซี ครับ เรื่อง EDGE Computing กำลังทำการเปลี่ยนแปลง ไอ โอ ที นะครับ ถึงเวลาที่บริษัทยุโรปจะต้องรับรู้ให้ข้อมูลว่าความปลอดภัยของ EDGE Computing นะครับ มีความเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของ ไอ โอ ที นะครับ จากการขยายของศูนย์ข้อมูลทำให้การสร้างข้อมูลของ EDGE Computing นะครับ ขยายพื้นที่และเผชิญภัยคุกคามโดยเฉพาะกับอุปกรณ์ที่มี EDGE Computing ที่สร้างความปลอดภัยในระบบโปรโตคอลแบบดั้งเดิม นั่นหมายถึงความไม่ปลอดภัยในจุดสำคัญของข้อมูลนะครับ หรือการส่งข้อมูล อาจถูกดึงเข้าไปสู่การโจมตีโดยปฏิเสธการให้บริการของ EDGE Computing นะครับ และยิ่งมอบโอกาสให้เหล่าแฮกเกอร์เข้าถึงเครือข่ายที่เป็นวงกว้างและสามารถเข้าเชื่อมต่อได้ครับผม ครับผมการเข้าการก้าวต่อไปของ EDGE Computing นะครับ หมายถึงการตามรายงานความเรื่องโครงการด้านธุรกิจดิจิทัลถูกผลักเข้าสู่ EDGE Computing ว่าข้อมูลที่เก็บและประมวลผลโดยธุรกิจที่อยู่นอกระบบเก็บข้อมูลแบบดั้งเดิม จะเพิ่มขึ้นจากจำนวนน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบแปด เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สองพันยี่สิบสอง ครับผม นี่เป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจที่ความนิยมของ ไอ โอ ที จะเพิ่มขึ้นจากธุรกิจและผู้บริโภค และในขณะนี้เราอยู่จุดที่ไม่มีการพัฒนายานพาหนะเคลื่อนที่ได้อัตโนมัติที่วิ่งบนท้องถนน ถนนเรียบเรียบร้อยแล้ว หรือไม่อีกไม่นาน อย่างไรก็ตามเราก็จะพัฒนาเทคโนโลยีนี้นะครับ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น EDGE Computing เนี่ยมีประโยชน์ในหลายๆด้าน ถ้าเราสามารถนำ EDGE Computing เนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้อง ครับผม ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ